สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการใช้งานอุปกรณ์นะก็คือว่าเครื่องมือในห้องปฏิบัติการเรานะก็แนะนำให้รู้จักอันแรกเลยก็คือตัวเครื่องของตัว Control Brake Unit นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเวลา เราไปใช้เราจะได้เบื้องต้นเนี่ยจะจะเราลองมาแนะนำนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจนะในการใช้งานนะครับ ก็ยัดซูมมาให้ดูนะครับถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับด้านขวามือสุดเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ status display นะครับ ซึ่ง ปกติเนี่ยถ้าเราใช้งานได้ถูกต้องนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ alarm ready นะครับแล้วก็เรื่องของ torque servo stop stop อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะใช้งานกันบ่อยๆ ก็คือที่เราเห็นว่า ready นะครับ ready ปกติก็ชื่อถ้าทำทุกอย่างได้ถูกต้องนะครับ มันก็ จะแสดงให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าทุกอย่างตอนนี้มัน สามารถพร้อมใช้งานได้นะครับ ถัดมาก็คือส่วนที่เราเรียกว่าเอามาดูตรงด้านบนเลยนะอันนี้เราเรียกว่า ในส่วนที่แสดงด้านซ้ายมือสุดก็คือแสดงเรื่อง torque display นะก็ เป็นเรื่องของตัว แรงบิดที่เกิดขึ้นขณะที่เครื่องกลกระแสตรงเราทำงานนะครับ ต้องบอกว่า ในส่วนของเครื่องกลเราจะทำงานอยู่ในสองสภาวะนะครับ ก็คือที่เป็น generator นะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากับส่วนที่เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับ อันนี้เราก็จะ มันก็จะมาโชว์แรงบิดที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยด้านขวามือสุดนี้ก็เป็นส่วนของ speed ใน display นะครับ ก็มีหน่วยเป็นรอบต่อนาทีนะครับ ก็ จะแสดงเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ ทั้งสองด้านซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่เป็นในใบงานที่จะกล่าวถึงเนี่ยมันจะมีเรื่องของการปรับนะฮะก็แนะนำง่ายๆเลยก็คือในส่วนของ ด้านขวามือนะครับ ที่เขียนว่า พี ซี stop แล้วก็ start เนี่ยนะครับก็ ก่อนที่เราจะเริ่มทุกครั้งเนี่ยนะครับ เราต้อง ให้มันอยู่ในส่วนของ stop ก่อนนะครับ ถ้าหลังจากนั้นเราค่อยมาบิดปุ่ม start นะครับ ซึ่ง ในส่วนของการทดลองเรานะก็เดี๋ยวผมขอแนะนำ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็มาในส่วนของ rotation นะครับ เรื่องของการ หมุนนะครับ อันนี้ก็มันจะมีปุ่มนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำตามใบงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ rotation เนี่ยเราจะมีส่วนของที่เป็น ซี ดับเบิลยู กับ ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ ซึ่ง ซี ดับเบิลยู มันก็คือในส่วนของที่เป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนตัว ซี ซี ดับเบิลยู ก็คือ counter clockwise นะครับ ก็เป็นส่วนที่แสดงให้เอ่อ ว่าเราต้องการนะครับ มีความต้องการที่จะหมุนให้มันทวนเข็มนาฬิกาสำหรับเครื่องกลเรานะครับ ส่วนตัวที่เป็นด้านล่างของตัว Torque Display เนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่ม off แล้วก็ด้านซ้ายสุดจะเขียนว่า เอ็ม ที นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะแสดงเรื่องของแรงบิดนะครับ แรงบิดนะครับ ส่วนถ้า เราใช้นะครับในส่วนของตัวที่เป็น เครื่องกำเนิดเนี่ยนะครับ เราจะใช้บิดมาที่ N เนี่ยนะครับ ตัวด้านขวามือของปุ่ม ด้านล่างของ Torque Display นี้เสมอนะครับทีนี้ในการทำงานเนี่ยนะครับมันจะทำงานยังไงบางทีในใบงานที่เราระบุเนี่ยนะครับเขาจะให้ทำการปรับตั้งนะครับ อย่างเช่น ถ้าจากรูปนี้เนี่ยนะครับเขาถ้ามันอยู่ทำงานในรูปของมอเตอร์นะเราก็เห็นว่า ปุ่มเนี่ยมันถูกปรับอยู่ในช่วงของ เอ็ม ที นะครับแล้วก็ rotation angle เนี่ยปรับให้เป็นในส่วนของ ซี ดับเบิลยู นะครับเสร็จแล้วในส่วนของตัว พี ซี เนี่ยนะครับปกติต้องอยู่ stop นะครับเวลาเราจะเริ่มก็กด start เสร็จแล้วเนี่ยมันจะยังไม่หมุนหรอกครับนะเราก็ต้องมา ในส่วนของตัว load adjust นะครับอันนี้ก็จะเป็นการปรับนะครับปรับเนี่ยถ้าไอ้ตัวเนี้ยทำงานได้ สอง ส่วนก็คือในสภาวะที่เป็นมอเตอร์กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ก็คือถ้าปรับเป็น เครื่องกำเนิดเนี่ย ปุ่มนี้จะเป็นการทำให้ตัวของ brake unit ของเราเนี่ยนะครับทำตัวเป็นมอเตอร์นะหมุนให้แกนนำของตัว armature ของเครื่องกำเนิดเนี่ยเราหมุนนะครับแต่ว่าถ้าเราทำอยู่ในสภาวะตอนนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเขียนว่าแรงบิดนะครับ อันนี้ก็จะแสดงสภาวะขณะที่ มันทำงานเป็นมอเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราปรับนะครับหมุนปุ่ม start เนี่ยแล้วมาปรับปุ่ม load adjust เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนลักษณะของการทำให้ ในส่วนของตัว brake unit ของเราเนี่ยครับทำตัวเหมือนเบรกนะครับ ก็คือพูดง่ายๆครับมอเตอร์เนี่ยมันหมุนได้ด้วยแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายให้กับตัวมอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการปรับ load adjust เนี่ยก็เหมือนการเพิ่มภาระโหลดให้กับตัวมอเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับ เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของการใช้นะครับในส่วนของตัว ยู เอส บี interface อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นพวกของ ที่ เราใช้กันอีกส่วนหนึ่งของใบงานนะอาจจะมีเรื่องของ พี ซี ซอฟต์แวร์มาต่อนะครับ แต่ว่า ในตอนนี้เนี่ยที่เราใช้ก็คือใช้ Motor Temp Sensor อันนี้ต้องต่อด้วยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือสุดก็เป็นปุ่ม power นะฮะแล้วก็มีปุ่มของพวก Field Reset Fault ต่างๆนะครับอันนี้ก็ใช้งานตามปกตินะครับ ส่วนตัวถัดมาก็คือเป็นอันนี้เป็น four quadrant ของมอนิเตอร์นะก็คือจะแสดงเรื่องของตัว เครื่องกำเนิดกับตัวของมอเตอร์นะครับ อันนี้ในใบงานของเราก็จะระบุให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็หลังจากที่เราปรับเปิดอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันทำงานตามที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะสังเกตก็คือด้านบนเนี่ย เราจะในส่วนของจนในส่วนของเครื่องกำเนิดกับมอเตอร์ด้านบนสุดนะครับ ก็จะเห็นว่า มันจะมีในส่วนของช่องที่เป็น N อยู่นะครับ แต่ว่าทิศทางของการหมุนเนี่ยมันจะเป็นตามเข็มนาฬิกาหรือก็จะเป็น ซี ดับเบิลยู นะครับ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็น C ซี ดับเบิลยู นะครับ ก็ในรูปของมอเตอร์กับตัวของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเรานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการใช้ ตัว Control Brake Unit นะครับ ตอนนี้เรามาดูรูปถัดไปครับ อันนี้เป็นแนะนำนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนะครับ ก็สำหรับอันนี้เป็นตัวของ ดี ซี Machine ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหน้ากากที่เราแปะไว้ที่ตัวของมอเตอร์นะครับ จะสังเกตก็คือ ในส่วนของมอเตอร์เรานะครับ ก็จะมีนะมีขั้วมีขั้วต่ออยู่นะครับ ในส่วนของ เครื่องกลเรานะครับ อย่างเช่นตัว armature เรานะครับ จะขึ้นต้นด้วย เอ หนึ่ง กับ เอ สอง แบบนี้นะครับ มี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ในตัวของ armature เรานะครับมันสามารถทำงานได้นะครับสองสภาวะก็คือเป็น M ก็ได้เป็นมอเตอร์ก็ได้หรือว่าจะเป็นเครื่องกำเนิดก็ได้เครื่องขึ้นอยู่กับลักษณะของการต่อ นะครับแล้วก็มีชุดปุ่มเหลืองๆเนี่ยใช้สำหรับ ground นะครับแล้วก็มี สัญลักษณ์ของรูปขดลวดนะครับที่เห็นอยู่ในบนจอภาพนี้นะครับก็แสดงเรื่องของ อี หนึ่ง กับ อี สอง ครับอันนี้ก็คือเป็นขดลวดฟิล์มนะครับถ้าอยู่ในเรื่อง ถ้าอยู่ในรูปของตัวเครื่องกำเนิดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์มันก็คือขดลวดขนานของมอเตอร์ ดี ซี เรานั่นเองนะครับ ส่วนตัว ดี หนึ่ง ถึง ดี สาม แล้วก็ ดี สอง เนี่ยนะครับอันนี้ก็เราเรียกว่าขดลวดแบบอนุกรมนะก็จะใช้สำหรับการต่อมอเตอร์หรือว่าเครื่องกำเนิดที่ทำงานแบบ เป็นแบบขดลวดอนุกรมนะครับหรือว่าจะนำสองตัวที่เห็นในบนจอนี้ครับมาทำการต่อเพื่อทำการเป็นมอเตอร์หรือว่าเครื่องกำเนิดแบบผสมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนลักษณะของการต่อก็ดึงนะครับเขาก็จะมีปุ่มมาให้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในใบงานแต่ละใบเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าเราจะต้องทำการต่อชุดอะไรบ้างนะครับอย่างท่านถ้าผมซูมเข้าไปใกล้ๆเราจะเห็นว่า เราก็จะมีขั้วนะครับในส่วนของ อี หนึ่ง อี สอง อยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของขั้วที่ต่อออกมาจาก armature เราก็คือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับแล้วก็มี ดี หนึ่ง ดี สอง แล้วก็ ดี สาม เพราะฉะนั้น ไอ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เนี่ยก็ที่พูดที่พูดให้ฟังเนี่ยก็คือถ้า ดี หนึ่ง ถึง ดี สาม เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นส่วนของตัวขดลวดอนุกรมที่เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้า เทียบระหว่าง ดี หนึ่ง กับ ดี สอง เนี่ยจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ดี สอง กับ ดี สาม เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขดลวดทั้งหมดนะครับของขดลวดอนุกรมนะก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของการอ่านนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะต่อใช้งานอย่างไรก็ต่อตามปุ่มนะตามปุ่มที่เรากำหนดให้นะแต่ว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันก็แสดงได้ตามรูปที่เห็นทางด้านของการต่อขดลวดแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนท้ายที่เห็นให้ความสำคัญกับมันนิดนึงก็คือเรื่องของตัวสเปคนะครับหรือว่าตัวของ nameplate นะครับของป้ายของมอเตอร์หรือว่าเครื่องเครื่องกลเรานะครับที่นำไปใช้นะครับก็ เราก็จะเห็นว่า ซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับก็เป็นแรงดันนะครับเราเรียกว่า ยู เอ นะอันนี้สูงสุดอยู่ที่สองร้อยห้าโวลต์นะครับแรงดัน ยู เอฟ นะครับ ยู เอฟ เนี่ยก็คือ field coil นะครับอยู่ที่สองร้อย ห้าโวลต์เช่นเดียวกันนะครับกระแสนะครับกระแส ไอ เอ ก็คือกระแสที่ armature นะครับกรณีถ้ามันเป็น เครื่องกำเนิดนะครับเพราะนั้นมันไอ้ตรงกระแส ไอ เอ เนี่ยจ่ายโหลดได้สูงสุดก็คืออยู่ที่ สองจุดสาม แอมป์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ นะครับก็รับกระแส ไอ เอ มานะครับอยู่ก็ไม่เกิน สองจุดสาม แอมป์เช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่ตั้งทำงานที่โหลดเต็มพิกัดนะครับในส่วนของ ไอ เอ ก็คือกระแส field เพราะนั้นถ้าในใบงานเนี่ยนะครับถ้าเอาไว้เครื่องกลตัวนี้นะครับมาต่อเป็นแบบ ขนานซึ่งเราต่อได้นะครับสังเกตก็คือเรามีพร้อมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง ที่เกิดจากขดลวดของ armature เรานะครับแล้วก็เรามี อี หนึ่ง กับ อี สอง อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถต่อเป็นเครื่องกำเนิด ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับที่เป็นแบบแบบขนานได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต่อเป็นแบบขนานนะครับถ้ามีการปรับขดลวดสนามแม่เหล็กหรือกระแสฟรีเนี่ยก็ต้องไม่ให้เกิน ศูนย์จุดสี่สาม แอมป์นะครับ กำลังทางด้านออกของเครื่องกลเรานะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อย วัตต์นะครับอยู่ที่ความเร็วนะครับหรือว่า rated speed เนี่ยก็คือที่ สองพัน รอบนะครับ ตัวท้ายสุดก็คือ ไอ พี นะก็เป็น Index Protection ที่เราเรียนกันมานั่นเองนะครับก็อยู่ที่ ไอ พี ห้าสี่ นะครับ ไอ พี ห้าสี่ นะก็พูดถึงเรื่องของการป้องกันฝุ่นนะครับแล้วก็สี่ก็คือการป้องกันเรื่องของการป้องกันน้ำนะครับอันนี้ก็ เขาเรียกอะไรครับป้องกันฝุ่นได้ป้องกันน้ำได้นะน้ำสาดน้ำอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธี วิธีการนะครับในการอ่านป้ายในเพจแล้วก็การนำไปใช้งานนะครับ ก็แค่นี้ครับสำหรับการแนะนำในการใช้งานอุปกรณ์นะครับที่เหลือเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในคลิปถัดๆไปนะถ้ามีอะไรที่คิดว่าจะมีประโยชน์ในการทำงานเราก็จะมา แนะนำกันก่อนเบื้องต้นก่อนที่จะได้ลงปฏิบัติจริงนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับการเรียนรู้นะครับแล้วก็ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนจะได้รับรู้นะครับเรื่องของการใช้งานตรงเบื้องต้นของอุปกรณ์ในห้องแลบปฏิบัติการเราด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้โชคดีทุกคนครับ